หมายเลข8 1 2 3 4 5 6 7 8
อื้อหือ รับเอฟเฟกต์รับเอฟเฟกต์
หมายเลข9
น้ำแข็งสเปเรียว
นับก่อนหมายเลข9อันนี้มี5ใช่ไหม
ใช่
1 2 3 4
5
6 7 8 9
ตายเลย โอ้ยอันนี้ตายแน่
ตายแล้ว
สเปเรียว
หมายเลข10ข้างละ5ยี่ปิ๊บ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 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ตายไปแล้วครับ
น้ำแข็งสเปเรียว
ก็ไปเลี้ยวอ่าน
เที่ยวเบิร์กพลัง เอ
เอ
เอ็ก
น้ำแข็งซีลัส
เบิร์กพลัง หมายเลข B ออกมา
เยอะมาก
B มาปุ๊บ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  B ไป เบิร์กพลัง
ว้าว
หมายเลข4
มังมันไปเร็ว
ตัว C ออกมา ตัว C ออกมาปุ๊บ
อื้อหือ